และตอนนี้ข้างหลังเราก็คือประตูตลาดซินหยวนชื่อจีของจริงค่ะ
ชื่อจี
ตัวกระตุกกระดิกโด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 
อืม
มันดูทรงเป็นแบบ อ่ะ อ่ะ first time ลองทายค่ะ ดู เฮ้ยน่าสนใจมีภาษามือเพื่อขอชิมอยากได้แบบ Puppy Coffee อะทุกคน แล้วสัญลักษณ์ของที่จีนคือมันจะมีอย่างเงี้ยให้น้องหมาออกมาโผล่เล่นกับเราอะ
ดูข้างในเด็กข้างใน
นี่ไงรูหมาโผล่สู้เขาลูกอึบอึบอึบ โอ้ย เจอสักที
ในที่สุดก็เจอร้านอาหาร
เมื่อกี้เราเดินวนกันให้แฟด เราจะดูกันว่าอู้เขามีแบบ
นี่แหละนี่แหละ นี่แหละที่เขาพูดถึง
มันมีแบบปลาต้มใดๆ โห มันก็คือสูตรอาหารดีๆเนี่ยแหละโอ้เยอะเลยพี่
ใช่ มีหลายอย่าง หม่าล่าทาง
โอ้
เอ่อ
This one เช่นมีมา one yeah 一个 six หยวนเอ้ย
อีก
สลับภาษาไปหมดแล้วเนี่ย 6 หยวน เชียเชียพี่นะ
谢谢 ร้อนมากอ่ะ
ข้างในไส้อะไรไม่รู้เลยนะรู้แค่ว่าร้อนอย่างเดียว
ก็เหมือนแบบ ไก่สับ ไก่พิซซ่าอะไรอย่างเงี้ยอีก
พี่นิวสั่งว่าอะไรนะคะ
อันนี้这个
是两个一份。
อ๋อ
อ๋อเป็นเซต
对对
เซตละ28หยวนนะครับผมเขาก่อนนะเราถึงจะได้ออเดอร์
โอเค
มันเหมือนเป็นการยืนยันว่าจ่ายตังค์แล้วได้รับของ
啊
เอาเผ็ดไหม
谢谢
เขาบอกให้รอแป๊บนึงรอแป๊บนึง เชียเชีย
谢谢
ขอดูหน่อย ว้าวน่ากินมาก
เบคอนพันผัก
เราไปอีทกัน
เรามาลองชิมกัน
มันเหมือนเป็นหมูสามชั้นกับผัก ใช่ปะ
เบคอนพันผักโรยผง something ผักผักผัก
ดูทรงเป็นพี่นิวลองกินเลยเดี๋ยวหนูจะถ่ายให้กล้องดู มันดูทรงเป็นแบบ
อืม
ถั่วงอกเหรอหรืออะไรวะโอ๊ยมาสองชิ้นอ่ะลองดูเขาจะมีโรยผงพริกไว้ข้างบนด้วยอ่ะ
อืม
เป็นไงอร่อยปะ
อืม อร่อย
มันคือผัก something อะไรอย่างเงี้ย งงเหมือนกันวิ ยิ้มไหนทำตัวกระดุกกระดิกดิเอาแค่ตัวกระดุกกระดิกโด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  อร่อยเลยเหรอ
อืม อร่อยปะ เป็นไง
อร่อยยังไงวะมันเพราะมันเป็นหมูสามชั้นมาเลยอร่อย เนาะ หมูสามชั้นทำให้ทุกอย่างดีขึ้นแล้วผักตรงกลางมันเหมือนแบบถั่วงอกกระหล่ำอะไรอย่างงี้มั้งน้องก็เลย
อืม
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 อร่อยอ่ะ
อร่อยอันนี้อร่อย
นี่นะคะแนทถูก พี่นิวในประเทศ ให้มาตักหม่าล่าทางคนเดียว เฮ้ยอะไรไม่รู้เอามาก่อน หนึ่ง เอาอะไรอีกดีอ่ะอยากกินเส้นมันอ่ะ วับ
เป็นเหมือนเบคอนพันผักข้างในใช่
แนทชอบผักชี แต่ว่า <laughs> เขาไม่หั่นให้ใช่ไหมงั้นแนทจะลองเอาไปอย่างเงี้ยต้นหนึ่งแข่งกับเฮียนะฮะเฮียนิว <laughs> ลองดูน่าจะเป็นลูกชิ้นเนื้อนะ
ไปซื้อหมาล่าไหมเหรอเผื่อไปดู
เขามาเติมของพอดีเลย แล้วพี่นิวส่งมาคนเดียวอะ ส่งมาคนเดียวแล้วหนูจะพูดถูกไหมพี่นิว ใช่ พี่นิวส่งแนทมา นี่คือสิ่งที่แนทได้ที่เรารอคือไม่ต้องกังวลว่าเราจะไม่รู้มันเป็นตัวเลข งั้นเดี๋ยวเราไปนั่งรอแล้วค่อยกลับมา
เราเข้ามาซื้อน้ำนะครับ แล้วเราก็ไปสะดุดตากับ กระบอกนะ สักหนึ่งก่อน แล้วก็น่าจะหาน้ำเปล่าสักหนึ่งไปให้ nattel ไปมาสองอย่าง
เสียเสีย และสิ่งนี้คือ 26.43 ไม่รู้ว่าของเรา หมาล่าหรือหม้ออ้าวพี่นิวพี่ได้กินพี่นิวก็หาชิวไม่หยุดนะคะ
ก็กิน
สแนน ปึ๊บ โอ้โห วิตกใจตะเกียบคือจมไปครึ่งถังอะ
ใช
ตะเกียบจมไปครึ่ง่ถังแล้วอะ
ไป
ปึ๊บ มันกินยากกว่าพี่นิว <laughs> ตะเกียบมันเล็กแล้วหม้อมันลึกอ่ะ
แล้วทำไงอ่ะ
ก็ทั้งทำอย่างนั้นนั่นแหละ พี่ดูความยาวสาหร่ายนะ
อ๋อ เบียร์จืดจืด
อืม โอ้โห
เหมือนน้ำเลย
ร้อนอ่ะ
จืดมาก
มันร้อนมากเลยอ่ะ
แต่เบียร์จีนชอบจืดกินไฮเนเก้น
อืม อร่อยตอนแรกเขาถามแนทด้วยนะว่าเอาข้าวไหม อ๋อ ร้อนอ่ะทุกคน
ไม่ไหวอ่ะ
พอก่อนแล้วกัน มาค่ะ <laughs> มันต้องคว้านไปลึกๆเนี่ยมีมันฝรั่งอยู่ตรงนี้ด้วย
ไหนมันวะ
โหทุกคนแป๊บนึงนะ ดูความข้นคักๆนี้ดิ นี่นิวคนทีเนี่ยข้นมาก
ข้นใสเนี่ย
เธอแต่เขาลิ้นชาจริงอ่ะกินไปแค่ไม่กี่คำอ่ะ
นี่นะครับทุกคน
ตะเกียบไหมเขาว่ามันร้อนมากพี่ดูควันที่มันลอยออกมาดิเขาว่าเธอตายแน่
มัน เราจะเปลี่ยนเครื่องมือนิดนึงนะครับ พอดีมันร้อน มันใช้ตะเกียบนี่ ดูมันนะครับดูมัน
ที่รักเชื่อเขามันร้อนมากเป่าเยอะๆ เป็นไง เอาวางไว้บนถาดนี้ดิจะได้แบบช่วยพยุงได้ หนูเอาเต้าหู้มาให้ด้วยเอาลูกชิ้นทอดมาให้ด้วย พี่นี่ไม่พูดอะไรแล้วอะ
ร้อนมากเลย
ลูกชิ้นทอดถอดเหลือแค่เนี้ย
นี่ลูกชิ้นทอดอ่ะเนี่ย
เดี๋ยวไปย้อนดูคลิปนะตอนแรกลูกมาเอกเลย
นี่ลูกชิ้นทอดอ่ะเนี่ย นึกว่าหมูสับ
เฮ้ยจริงๆตอนแรกลูกอย่างนี้เลย
ร้อนมาก
นี่นะคะพี่นิวอยากลอง
你好，
Fresh Prickly Pear
这是什么？
这赤泥子上面写的有字，可以看到。
啊，
微信还能最高的，微信走啊。
好，
อ๋อหยิบไปได้เลยแล้วก็จ่ายเงินตรงนี้
我要一个
เออเขาบอกให้หยิบแล้วก็จ่ายเลยจ้ามันเป็นระบบง่าย
啊，OK，
เออ
阿里贝
Alipay โอเค how much
15。
ชื่อวอ
是，
40อุ้ยแพงนะเนี่ย200เลยเหรอ
嗯，ต้องสแกน
ลัก 200เลยเหรอ
ลองดูลองดู
กูช็อกอยู่นะ มันคือ that's one
食物
是你，
ชื่อนี้
四小泥，四小泥上面都写的有字的。
啊，
ชื่อนี้โอ้
对不对？
15。
ฮะ
一十五
一二
来几杯？这有价钱，来几杯？
一
อ๋อ15
อ๋อ 25 15หยวนค่ะไม่ใช่
对对对。
对
40 หยวนเกือบแล้วเกือบสแกนเยอะเกินแล้ว15หยวนก็75บาทนะคะ
对了哦OK
นี่เขามีหลอดด้วยเอ้า <laughs> That's right 对<laughs> 谢谢
ได้ อ่า谢谢
First time to try this
你们是哪里人哦？你们
12
อ๋อ
是哪里的人哦？
แบบนี่ไม่สนเออ English you know English where from
我是泰国
泰国，
泰国
泰国
哦，泰国的人，
泰国人
泰国人
哦，
谢谢
不用谢，慢走啊。
谢谢慢嚼
很久
อ่ะ first time ลองทายค่ะ
ออกเหมือนสับปะรดอะ
อ๋อ
หวานหวานเปรี้ยว
ไหนเปรี้ยว
ๆไม่แย่
เออ
好喝好喝
เออ but confused นิดหน่อย
<laughs>
งงนิดหน่อยรสชาติมันแบบ เฮ้ย งง
อ่า
ไม่แย่นะเว้ยเหมือนน้ำผลไม้
ไม่แย่แต่แปลกๆอ่า
จะแอปเปิลก็ไม่ใช่ จะสับปะรดก็ไม่ใช่ จะเงาะก็ไม่ใช่
เออแต่อร่อยดี
เออ
งงง
นี้นะคะ พิกัดร้านถ่ายรูป เราจะไปถ่ายธีม subway กันนะคะ
听得懂中文吗？
อ่ะ อืม
เท่มากใจอ่ะทุกคนมันปิดแต่ว่าเออบรรยากาศในร้านเขาก็ให้เราเก็บภาพเล่นๆมา มันก็น่ารักอยู่แต่เสียดายเนาะ
อืม
อุตส่าห์แบบเจอที่ที่มันแบบพี่นิวจะยอมถ่ายตู้สติกเกอร์ด้วยเพราะมันมีกิมมิคที่แปลกใหม่อดค่าปิดแล้ว
ใช้ตัวนี้
รู้สึกว่าจริงๆอยากมาลองวันนี้อ่ะมันเหมือนร้านข้าวต้มข้างทางอะไรอย่างงี้ปะ ดูสิ
เอ้ยแต่มันใช้ WeChat Pay
เฮ้ยน่าสนใจมีพริกทอดพิมรี่พายปะเนี่ย Can I mix all พี่นิว
ต้องหา
เอาดิ แล้วอย่างเงี้ยรสอะไรอ่ะ
ไม่รู้ ลองกินได้ไหม
ยากแล้ว เออภาษามือเพื่อขอชิม ไม่หม่าล่า
หม่าล่า เออออกหม่าล่าหม่าล่า
แต่ไม่ชอบอ่ะ แต่ไม่ชอบ อยากได้แบบ
สาหร่ายอ่ะ
อืม ชิมได้ใช่ไหม
อืม มาลองไป
อร่อย
เปล่าๆอ่ะ
ไม่ใช่หวาน พี่นิวเลือกเลย
งั้นลองชิมดิ
อืม ไม่ เหมือนเราแบบ กดอุ้ย
อันนี้เลิศอยู่นะ
อืม
เอาอันนี้มา
อืม อืม <laughs> ไปชี้ดิ
อืม
ไปชี้บอกป้า เขาว่านี้อร่อยเลย
นี่ครับ
เจอเจอ
这个多少钱？
25หยวนเลย
โอเค นี่ไป
<laughs> สื่อสารยากว่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน จากเราถุงนี่แหละ
สวยแล้ว พี่นิวบอกเขาดิ mix
ไม่น่าได้
จะสื่อสารได้นะครับทุกคน
กว่าจะสื่อสารได้
แต่จริงๆมันไม่ใช่25หยวน แต่เหมือนกับว่าโลนึง25หยวนใช่ไหม
ใช่อันนี้ชั่งแล้วเหลือ14
ใช่ อันนี้ไปขอให้เขาแบบ mix มา เพราะตอนแรกเขาจะตักอันเดียวแบบรสชาติให้เราอย่างละห่อแล้วว่ามันเยอะเกินไป
ผสม จริงเอาไปนั่งกินระหว่างทางพรุ่งนี้ก็ดีนะ
ใช่เนาะเราเดินทางไกลๆหลายวันเดี๋ยวเราพกไป แต่ว่ารสชาติที่เลที่เราซื้อมา
อืม
มันค่อนข้างไม่เหมือนไทยเลยเว้ย มันเหมือนเป็นการเขาเรียกว่ามันฝรั่งแล้วกันเนาะ
มันฝรั่ง
มันฝรั่งอันเนี้ยมันจะออกแนวรสเหมือนเรากินอาหารอะเหมือนมันถูกเอาไปทำให้มันเป็นแป้งเหมือนมันฝรั่งทอดเนี่ยแหละ แต่ว่ารสชาติมันเหมือนเรากินอาหารบ้านเขาอะหม่าล่ามันก็แบบแสบปากอยู่นะชาอยู่ปะ
คือกุ้ยโจวอ่ะของขึ้นชื่อคือมันฝรั่ง
อืม
ทุกคนต้องลองทั้งต้มทั้งทอด
โชว์โชว์ เออต้มผัดแกงทอดเนี่ยได้มา14 หยวนละ
เงี้ย อืมมันฝรั่ง
เฮ้ย
อืมฮึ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 ม
เออ
ฮึมฮึมฮึม
กลัวการหิวดึกดื่นค่ะ ดูดิ แล้วก็คือเลือกมาม่าเสร็จใช่ไหมคะ ฝั่งนี้เขาจะเป็นแบบไข่ไส้กรอกต่างๆ ให้เป็นแบบเครื่องได้ด้วย ใช
ติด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 
่ <laughs>
โอ้โห
โอ้โหอะไรจ๊ะ
มันเป็นเตียงแบบอย่างเงี้ย
แต่พี่นิวลืมหรือเปล่าว่ากระเป๋าอยู่กับหนูส่งไป โอ้โหน้องไม่สนใจน้องเลย
อ่ะผม มัน
ว้าว อุ้ยมันก็กว้างฝางอยู่นะเด้อ เอ้า ตอนแรกเขาบอกจะเอาเตียงไอ้นี่ให้เรา
อ่ะ ไม่แต่เขาเหมือนบอกว่าห้องเต็มจริงๆ
อ๋อไม่เป็นไร
นอนได้
ไปปิดประตู อุ้ยนอนได้ดิสบาย
เรามาดูวิวกันหน่อย
เจอแต่หน้าร้อง
มันมีชิงช้าสวรรค์นะ
ว้าว นั่นมันวิว และนี่ก็คือวิวห้องเรานะคะ